มาดี ทางนั้นมาดีทางนั้น ก็ให้เนี่ย กินก็ขึ้นอยู่นะ ก็ขึ้นอยู่นั่นกิน แต่บ่ทันยิงมัน ไปก่อน นี่มันห้องมัน ก็มันขึ้นอยู่แต่ต้นนี้ หลายเนาะ ก็มันมาทางนี้แล้ว ทันยิงมัน ใช่มันลงแล้วขึ้นไปสองโตแล้วเมื่อกี้นี้ สลัดก็มันมาทางนี้ เสียงมันออก ก็ให้ใหญ่เนาะต้นใหญ่ตัวนี้
เด้อมิงเด้อ ปิ้งกระหอก เคยกินบ่ปิ้งกระหอกแบบนี้ ผลงาน สหายโอม เฮ็ดเส้น เจียนะเจียใหญ่นะ ได้ประมาณโลหน่อยเนาะ
โอ้มันก็กลัวเนี่ย ออกไปลอง เดี๋ยวสิย่างกระหอกให้เบิ่ง กินกระหอก กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่
ปิ่นกระหอกเบิ่งจากโต๊ะนี่
แป๊บโต
สองสี่หกแปด
คิดตัวเขาเอาออกให้กินละ
อืม แปดโต๊ะ ทางนี้ก็ กำลังเกียมการ <laughs> รู้นี่ บังออก ยามว่างนั่นนี้ละ นี่ทางนี้ก็ปิ้ง ก็ห้องอีกทางนี้ก็ อืม
บ่แม่นติกะฮอก
แม่นแล้ว มีแนวต้อง
ก็กูก็หามึงยิงบอกกระหอกกลางคืนจะเพื่อเชียว
เอ้อ
ฮะ
บ่เคย
ประมาณแปดโมงเก้าโมง
เอ้ยมึงหันละนก
นกมันยังกลางคืนแปดเก้าโมงนกแล้วสิได้ไปได้ว้าว
นก
ไปเบิ่งมันกูเบิ่งยามมันตกคอนเชียว
ทุกคนเด้อมีแนวกำมันเนาะสิ
กระหอกนะ โยนมาแต่ปลายไม้บักสูงๆพูปลาปรีปุ๊บลงขี้ดินแล่นขึ้นไม้บัดนี้แล่นขึ้นแล่นขึ้นไปจึงอยู่หั่นซึ่งอยู่เลยบัดนี้โอ้ยปืนต่อย
แต่แต่พวกเดียวแน่เนาะ
นกมันหัวมัน
แต่กูหันนะ เขาเอามือ
กกเดียวเลย
รอก่อน
อันนี้เขาเขา
อืม
มีแต่ปืนลมบักกะบอนอันนี้เฮ็ดนี่
แต่บอดเดียวได้ไหม
อืออย่า
เปื้อเนาะ
ปุ่มมาใส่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 
ปุ่มนึงอีก
เนี่ยยังอยู่พูดนี่ฮะ
โอ้ยยังสามตัวเผาคนบ่เฮ้ยท้ายเอาท้ายจะได้ยำ
ได้แล้ว
<laughs> โอ้ยจิกถ่ายหลายเนาะเว้ย
เอามาถ่ายเบิดก็ได้เอาตัวปิ้งเลยก็มาถ่ายบ่
ท้ายก็มาท้ายมือมือเดียวลกอยู่เลย
เออตัวปิ้งมั้ง
ตัวปิ้งก็เอามาแพร่ถ่ายน้ำมืดเลยเนาะ
เท่าไหร่ต้น
สี่สิบ
เอาแม่เอาครึกมานอนมือนึงแม่นอนถึง
โอ้ไปนอนถึงก็พูดบ่
ผลงาน
ไม่แล้วก็มาขับอยู่ฮะ
โอ้ไปให้เชี่ยวกูเห็นสิ
คักแล้ว
เดี๋ยวไปตอนมันมาเลย
มันมาบ่ได้ดอก
ก็กูจะสั่ง
คืนปานนี้